หวังว่าคงไม่ใช่ จะเป็นปลาช่อนหรือจะเป็นปลาชะโดครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในช่องโปรเอกฟิชชิ่งครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาตกปลาช่อนตอนเย็นครับ นี่ก็เข้ามาถึงหมายแล้วครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าก็ ถึงหน้าฝนแล้วนะครับ ฝนฟ้าก็ยังว่านะครับตก ชักเริ่มตกบ่อยแล้วครับหมายก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ออกครับเพราะว่าสภาพพื้นที่มันไม่เอื้ออำนวยให้เราที่ว่า เราจะออกหมายครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ครับ ตกเย็นทีไรก็มาทุกทีครับฝน วันนี้ก็ขออย่าให้ตกครับ นี่ก็5 โมงแล้วครับ5 โมงเย็นแล้วเริ่มมีเขาเริ่มมีอะไรมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ เราจะมีผลงานให้ทุกคนได้ดูกันหรือเปล่าครับกับการตกปลาช่อนหน้าดินยามเย็นครับ ก็นาๆท่านไหนออกหมายช่วงนี้ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบดูอุปกรณ์ของเรากันครับวันนี้ว่าเรามีอะไรกันบ้างครับนี่ครับทุกคนเรามาดูอุปกรณ์ ชุดสายหน้ากันก่อนครับ อันนี้เป็นตะขอสับเป็นโดนนะครับ เดี๋ยววันนี้ใช้เป็นเบอร์16พอครับเราไม่ใช้เบอร์18เดี๋ยวลองใช้เบอร์16ดูก่อนครับ นี่ครับอุปกรณ์สายหน้าเราแล้วก็ อย่าลืมนะครับ ตกไส้ปลาทูทุกครั้งหน้าดินทุกครั้งอย่าลืมกรรไกรนะครับเพื่อที่จะมานำตัดเหงือกมันออกครับ แล้วก็นี่ครับไส้ปลาทู วันนี้ได้ไส้ปลาทูมาครับ พอได้ครับพอได้ตก ไปครับเดี๋ยวเราไป อ่อยเหยื่อกันก่อนครับ ส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไว้เกี่ยวครับ และส่วนตัวนี้เราก็จะนำไปโยนอ่อย วันนี้ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า เขามีเกี่ยวข้าวกันครับก็จะอาจจะมีเสียงเข้าไปรบกวนหน่อยครับ มาครับเดี๋ยวมาดูการเกี่ยวเหยื่อครับวันนี้เราก็จะใช้ตะขอซับเป็นโดนกันนะครับ แต่วันนี้ใช้แค่เบอร์16ครับ ปลาทูแล้วก็นี่ครับไส้แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีกระเพาะของเขาครับเกี่ยวไม่ต้องลึกเท่าไหร่ครับ เกี่ยวให้ทะลุไปเลยครับ ตรงนี้จะมีความเหนียวครับส่วนไส้ปลาทู นี่ครับเกี่ยวไปเลยครับ วันนี้ก็ค่อนข้างจะสดหน่อยไส้พอได้ครับ ไม่ถือว่าสดมาก ไส้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับวันนี้ <coughs> นี่ครับเกี่ยวแค่ปลายเกสรโผล่ครับ แล้วเราก็ตัดไว้ครับ นี่ครับตัดให้มันเหลือสภาพแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ ตกปลาช่อนหน้าดินไม่ต้องมีอะไรมากครับถ้า อาน้ามีไส้ปลาทูอย่างเดียวแค่นั้นนะครับ ผมว่าไส้ปลาทูนี่ work กว่าทุกอย่างนะครับ สำหรับปลาช่อนนะครับ ถ้าไม่มีก็หัวใจไก่ได้ ตับได้ตับหมูได้ตับไก่ได้ครับนี่ครับมันจะเป็นพวกอย่างเงี้ยเราก็มาตัด เนี่ยให้เหลือประมาณพอดีคำครับทุกคน นี่เราเกี่ยวตรงกระเพาะมันครับ เกี่ยวตรงกระเพาะของไส้ครับนี่ครับ เกี่ยวไปเลยครับแล้วแต่ความถนัดเกี่ยวให้เต็มแค่เต็มตัวเบ็ดนะครับไม่ต้องให้ล้นมากครับ นี่ก็มีรถวิ่งเยอะหน่อยครับเสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยวันนี้ ฝนเริ่มมาเยอะครับ ส่วนเหงือกนี่นะครับ เหงือกที่เราเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ที่เราตัดน่ะ นี่ครับเราก็นำมาซอยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปสาดอ่อยอีกทีครับ อ่อยนอกกระชังครับอันนี้ นี่ครับ กรรไกรดีที่สุดครับ มีดก็จะไม่ค่อยถนัดมือครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับ แล้วแต่จะตัด2ตัด3ตัด4อะไรก็ตามถนัดครับ นี่ครับ ซอยไปครับ ไหนใหญ่ก็ ซอยให้เล็กลงไปหน่อยก็ได้ครับ ไปครับเดี๋ยวเรานำเหยื่อเนี่ย ไปสาดลงอ้อย รอปลากันครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกันครับ แต่เงียบมากเลยครับวันนี้เย็นนี้ ฝนก็มาแล้วครับ วันนี้จะอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงเท่านั้นเนี่ยอย่าให้ตกอย่างเดียวครับจะได้อยู่กันยันมืดๆครับจะได้ดูกันยาวๆครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อครับ ครับทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้โหชะโดป๊อก ตายแล้ว ตัวน้อยหนึ่ง ไหนล่ะ เย้ นี่ครับ ชะโดตัวน้อย <laughs> มาแล้วครับ ปลาช่อนมันไม่รู้อยู่ไหน ตัวแรก ไป ตายแล้ว อะไรกันนี่ ทำไมมีแต่ตัวเท่านี้ล่ะนี่ ปาด แล้ว ตัวเท่ากับแฮนด์รถ กืนซะด้วย ครับตัวน้อยครับ หวังว่าคงไม่ใช่ หวังว่าคงไม่ใช่ โอ้โหหลุด น้ำบานเลย สายออกครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ จะเป็นปลาช่อนหรือจะเป็นปลาชะโดครับ โอ้โห แต้มนี้เป็นปลาช่อนครับทุกคน แต้มนี้เป็นปลาช่อนครับ โอ้ใจ ครึ่งโลได้ครับวันนี้ปลาเงียบๆครับทุกคน เกินเลยครับแต้มนี้ครับ ไปครับ ครับทุกคนครับ วันนี้ก็ มืดแล้วครับได้เวลากลับแล้วครับ วันนี้ก็ไม่มีปลาเข้าเลยครับ มีปลาเข้าอยู่3ตัวครับนี่ครับ เป็นปลาช่อนตัวนี้แต้มนี้เป็นปลาช่อนครับ2ตัวนี้ก็เป็นชะโดป๊อกครับ วันนี้เงียบครับทุกคน ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับฝนลงด้วยหรือเปล่าครับ ฝนมันตกบ่อยครับช่วงนี้ ปลาเงียบหมดเลยครับตอนนี้ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับวันนี้ได้เท่านี้ครับ ได้3ตัวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโปรเอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ นี่ครับวันนี้มีแต้มให้ทุกคนได้ดูครับเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนครับมืดแล้วครับฝนมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับทุกคน